ส่วนที่สงขลาค่ะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาสถานที่รับสมัครเลือกตั้งนายกอบจ.สงขลาและสอบจ.สงขลาก็เป็นไปอย่างคึกคักมีทั้งผู้สมัครแบบทีมแล้วก็ลงสมัครในนามอิสระซึ่งในส่วนผู้สมัครนายกอบจ.สงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีอยู่ด้วยกัน3คนค่ะก็มีนางสาวอภิญญายอดแก้วเป็นตัวแทนเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนสงขลาเคยลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาแล้วนะคะเมื่อปี 63 จับได้หมายเลข1แม้ว่าจะสวมเสื้อสีส้มแต่ก็มาลงสมัครแบบอิสระค่ะ หมายเลข2นายนิรันดร์จินดานาถผู้สมัครในนามพรรคประชาชนที่มาพร้อมกับทีมผู้สมัครสมาชิกอบจ.สงขลาที่ครั้งนี้ลงสมัครครบทั้ง36เขต เช่นเดียวกับหมายเลข3นายประสงค์บริรัตน์หรือว่านายกแบนจากทีมสงขลาเข้มแข็งพร้อมกับทีมผู้สมัครสมาชิกอบจ.ก็เป็นอีกทีมที่น่าจับตามองค่ะเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากพรรคภูมิใจไทยไม่เปิดตัวแบบตรงๆนะคะใช้กลยุทธ์แบบเดียวกับการเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชเปิดตัวเลือกให้ประชาชนแข่งขันกับผู้สมัครจากบ้านใหญ่ในพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้สมัครในนามอิสระนางดวงพรเสนาวันชาวอำเภอเมืองสงขลาก็เดินทางพร้อมกับผู้ติดตามเพียง1คนเป็นผู้สมัครนายกอบจ.หมายเลข4ส่วนนายสุพิษพิทักษ์ธรรมว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สงขลาในนามทีมสงขลาพลังใหม่ก็เป็นผู้สมัครหมายเลข5ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากนายนิพนธ์บุญญามณีและนายเดชอิดขาวทองบ้านใหญ่แห่งพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแม้ว่าจะประกาศไม่ได้ลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามนะคะ ด้านร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลากล่าวว่าภาพรวมการรับสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.และก็สอบจ.สงขลาวันแรกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ